อ่า
เดี๋ยวจะใส่นะ นี่ใส่เลย โอเคไปมาไม่ไร
ไม่เมาไม่เมา
คอแข็งคนคอแข็ง
นู่นเมากว่าเดิน
ไอ้เรามันของใครมันของมันเว้ยไอ้มันหนึ่ง เรามีกันได้ รีบไปหามาสั่ง
เจ้าโอเจ้าโอ
จะโอ้
เจ้าโอรออยู่
วันนี้
ให้ไปให้ไปให้ไปให้เก็บ ได้อยู่ได้อยู่ เอาหน้า
อ้วกอ้วกอ้วก ไอสัตว์เหี้ยรถใครเอาไป
ไป
บวกว่า
ผมว่าหรือว่าไง
อ้วกใส่จักรยาน
โอเคมา
เฮ้ยไปทางนี้ซ้ายเลี้ยวซ้ายถูกแล้ว เลี้ยวซ้ายถูก
โอ้
รถรถ
รถรถรถ
นี่ไปไปกูดูก็เทพ
มันงงญี่ปุ่นยังงงอ่ะ นี่คุณงงเมากันยังไงวะสัตว์ อันนี้เรียลลิตี้นะ ไวเบิร์ดนี่ บอกเบิร์ดเลยดังทั่วประเทศอ่ะเมาอ้วกที่ญี่ปุ่นเนี่ย ไปก่อนไปก่อนไปก่อนไม่อ้วกไปอ้วกโรงแรม อ้วกโรงแรม ฟิลิปปินส์น้ำเพชรฟิลิปปินส์น้ำเพชรเลย ขวานะเลี้ยวขวานะแยกหน้าเลี้ยวขวานะเว้ย แยกหน้าเลี้ยวขวานะเว้ย เลี้ยวขวา ขวาขวาขวา คนคอแข็งอันนี้คือคนคอแข็ง แข็ง เรียลิตี้คอแข็งเลย อันนี้ก็คือร้าน นาโกย่าครับเป็นอย่างนี้ร้านเหล้าเยอะ งานที่เถื่อนๆแต่พวกเราก็มาเที่ยวกันได้